สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสุขุมวิท ในเขตอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ฝั่งที่มาจากพัทยามุ่งหน้าแหลมฉบังนะครับ วันนี้จะพาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวชมวัด โบราณสมัยอยุธยานะครับ นี่คือ ทางเข้าวัดบางละมุงนะครับ จะมีซุ้มประตู แล้วก็มีป้ายสีน้ำเงินเขียนบอกว่าวัดโบสถ์ร้างนะครับ วัดโบสถ์ร้างเป็นวัด เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ เข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรก็จะเจอโรงเรียนบางละมุงอยู่ซ้ายมือนะครับ ถัดจากโรงเรียนมาประมาณสองร้อยเมตรก็จะเป็นวัดบางละมุงนะครับ รู้สึกเหมือนจะมี งานอะไรสักอย่างนะครับ ถัดจากวัดบางละมุงมาประมาณสองร้อยเมตร ขวามือจะมีซอย เล็กๆนะครับ มีป้ายไม้เก่าๆเขียนบอกว่า วัดโบสถ์ร้างนะครับ เป็นทางเข้านะครับ บริเวณนี้ซอยค่อนข้างแคบนะครับ ผมก็จะเดินหน้าไปประมาณห้าสิบเมตร ก็จะมีที่จอดรถอยู่ข้างคลองบางละมุงนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยวัดบางละมุงนะครับ อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะครับ วันนี้จะพามาดู วัดโบสถ์ร้างนะครับ นี่ก็คือทางเข้าวัดโบสถ์ร้างนะครับ จะมีป้าย ป้ายไม้เขียนบอกไว้นะครับ เป็นทางเป็นซอยแคบๆนะครับ เป็นวัดร้างแต่สมัยอยุธยานะครับ จะมีสภาพอย่างไรไปดูกันนะครับ ครับจะมองเห็น หลังคา ที่สร้างครอบพระอุโบสถไว้นะครับ ครับ วัดโบสถ์ร้างนะครับ ปัจจุบันจะเหลือเพียงแค่ พระอุโบสถนะครับ มีการสร้าง หลังคาครอบไว้นะครับ เพื่อ กันแดดกันฝนนะครับ เพื่อ ไม่ให้พระอุโบสถ เพื่อไม่ให้โบสถ์ร้าง ทรุดโทรมไปมากกว่านี้นะครับ จะมีกำแพงแก้ว ล้อมรอบ โบสถ์นะครับ เป็นศิลาแลงนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ พาดู รอบๆก่อนนะครับ ภายใน กำแพงแก้วก็มีการปูทางเดินด้วยศิลาแลงเหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจว่า ศิลาแลงนี้ มีการนำมาปูใหม่หรือว่าเป็น ตั้งแต่สมัยอยุธยาผมไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ มีรากไม้ อยู่ที่ตัวโบสถ์ด้วยนะครับ ตามประตูหน้าต่างก็จะมีตะข่ายนะครับ ป้องกันนกเข้าไป ข้างในโบสถ์นะครับ มีไม้ ม้านั่งไม้นะครับ วัดโบสถ์ร้างนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ มีอายุ ร่วมสามร้อยปีนะครับ นี่ก็คือ เจดีย์ เจดีย์ พาเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะครับ โอ้ เยอะเลย นอนเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีตาข่ายนะครับ กันนกเข้าไปข้างในนะครับ ครั้งที่เข้าก็ต้องปิดตาข่ายให้เรียบร้อยนะครับ สัมผัสได้ถึงความเก่าแก่นะครับ อิฐสมัยอยุธยานะครับ ครับใครใช้ถนนสุขุมวิทผ่านแถววัดบางละมุงนะครับ เชิญชวนให้แวะเข้ามาไหว้สักการะพระวัดโบสถ์ร้างนะครับ อายุ สามร้อย ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อยู่ห่างถนนสุขุมวิทประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ